อาบน้ำด้วยกินไปด้วยโอ้โหโคตรฟินอะ ล้างหน้าล้างตาเนี่ยโว้ยตื่นขึ้นมานะ ขี้ไข่หน้าบ้านเราก็มานะครับเอาเฮ็ดยังไงสั่นบัดนี้ เอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีครับ มาอยู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลนะครับผมวันนี้ จะป่วนซ่าอะไรหรือเปล่านี่ จับอาบน้ำดิอ้วน เอาไม่เจ็บเปิดน้ำหน่อย ฉีดตูดหน่อย เดี๋ยวสายยางพลิกเฮ้ยถอยถอยถอยเฮ้ยเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วถอยไปเฮ้ยโอ้โอ้โอ้จะขามหัวแล้ว ผมเนี่ยครับโอ้โอ้โอ้เบาเบาเบา เอาครับบอลกัน ครับบอลพูดน่ะโอ้ย เฮ้ยขอบคุณครับ
พอแล้ว
พอแล้ว
เอามาซื้อว่ะเอาคะแนนมาซื้อ
เอาคะแนนมา
แล้ว
บอกผมมามีจ้ะครับผมมีแต่แม่ FC ครับ แม่ FC ครับชื่อผมครับเอาแล้วเอาแล้วเจอน้ำเอาแล้ว ฉีดตัวแน่ฉีดตัวแน่โอ้ โอ้โหดู
ไปไซ
กลางจาแล้วกลางจาแล้วขาเจ้าอะ
ไม่ไปไหนเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ็ดหยังเขาว่ากันมาหาล่างของ
โอ้โหดูดูดูอีกเนี่ยครับแม่หนิงครับ หาอะไรอีกนะครับเฮ้ยเฮ้ยขานี่ยกขามอย่างเดียวมา เฮ้ย ว่าท่านใจไว้รุ่นเลยห้วยห้วยห้วย อาบน้ำด้วยกินไปด้วยโอ้โหโคตรฟินอะ ล้างหน้าล้างตาเนี่ยโว้ยตื่นขึ้นมานะ ขี้ไข่หน้าบ่ล้างเขียวบ่เปียง ตื่นขึ้นก็กินเลย เอ้ยช้างอ้วน เฮ้ยคนก็อ้วนนะครับช้างก็อ้วนคนก็อ้วนดูดู เอาเบิ่งเบิ่ง ตัวเท่ากันเอา อีกช้างเชือกหนึ่งมาดิมายืนเทียบกันดิใครจะอ้วนกว่ากันสามเชือกพอดี พอแล้วพอแล้วปีน้ำก่อนไม่เจ็บ เอาขัดอยู่ป่ะอ๋อขัดก่อนขัดก่อน อ้าวโอเค
ไปเลยไปเลย
โอเคแล้วตัวดำเกียมเลยวันนี้อาบน้ำโอ้โห
ไปแล้ว
นี่โอ้โหมึงตูด เดี๋ยวไปเล่นขี้ดินเด้อบัดนี้เข้าใจป่ะ ใช่ละอาบน้ำเดี๋ยว อาบน้ำเราจะไปเล่นขี้ดิน ปวด ไปได้แล้วไปได้แล้วโอ้โหดู ตัวนี้ดำดำเมี่ยมเลยครับ ไปแล้วขอกินได้บาทนี่ขอกินอย่างเดียวเลยบ่ไปใส่มาใส่ได้มัน กินนะครับพวน เล่นน้ำแล้วเล่นน้ำเปิดเส้นถังไว้กินแล้วเอ้ย
อีกอันนึงแม่มีดแม่เห็นบ่
นี่ ผมนะครับ
บ่เห็นจะว่าอยู่ไส
อีกนะครับโอ้ยมาขอกินนะถอยถอยไม่เอาไม่เอาไปไปไป พอแล้วพอแล้วไปถอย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 ก่อนถอยไป ถอยไปเร็วเร็วเร็วคนเก่งเร็วเดี๋ยวค่อยกิน บอกครับผมจีเข้าไปได้โอ้โหเบิ่งมันบ่ยอมไปใส่มาใส่เลยบัดนี้ อยากกินครับ พี่มาอ้อมไปทางพี่แล้วมาอ้อมเข้าไปทางพี่ เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา
ครับก่อนสิเข้ามาให้ได้เลย
โอ้ยเนาะคือบอกไงเถอะเนาะเดี๋ยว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 
ผมอยากกินครับผมอยาก
บอกไงครับสร้างน้อยนี่
กินมันเขียวหวานๆ
แม่น บอกง่ายง่าย เอาครับไม่เบิ้ง ครับ ครับดีๆรอๆกัน รอๆ ป้วนโอ้ยขับจนตัวสิแตก บอกง่ายเถอะ พูนพูนแม่ไปเที่ยวแล้วมิ่งแม่ไปเที่ยวแล้ว เฮ้ยเฮ้ย แม่จะไปเที่ยวแล้วเร็วหลานเร็ว บ่ไปใส่มาใส่เลยบาทนี่ขอหนะครับ ขอหนะครับ ถอยก่อนไม่เอาถอย เออ สุดๆครับเอ้ย เออปุ่นน่ะ <laughs> เป่าน้ำใจพร้อมโอ้ยบ่มีไผบอก เฮ้ย เป่าน้ำแรกพวน <laughs> เป่าน้ำแรกอยากหิวเนาะหิวเนาะ ครับน้ำครับแล้วละ
บ่ได้บอกยาก
โอ้โหบ่ต้องบอกยากพวน <laughs> เป่าน้ำไหลเลยเฮ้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 ยอ้วนถอยโอ้ย เฮ้ยนั่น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 มามามาเบียนมาเบียนมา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 อีกเออ โอ้ อ้วนหน่อยเอ้ย เรื่องกินคอยบอกผมครับ พุ่นนะ กินบ่ไปใส่มาใส่เลยอ้าวเอาอยู่ตรงนี้แล้วเอาสัน มาดู ตื่นมาเข้าป้นเสบียงก่อนนะครับ แต่เสาเลย พุ่นนะ ถูขาอีกเอา คักขนาดนี่ บ่ไปใส่มาใส่เลยบานนี่ ขออย่างเดียวหูมองแล้วเนาะ ดู บ่ไปเลยได้หูมองแล้ว ผมหูมองแล้วครับผมบ่ไปครับ เอาครับรอๆน้ำ ครับรอ ครับพุ่นน่ะ
นี่อันนึงเสียบเอามันอยู่ตรงนี้
นิ่งนิ่งตัวดำไปไปไปหาแม่ เร็วๆถอยถอยไปหาแม่ก่อนไป ไป เร็วๆ มาครับจะไปเดินเล่นแล้ว พอแล้วผมยังเล่นจะข้าวคนนี้ครับสำรวจบ้านก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปใส่อีกนะแม่ เอา สำรวจตรวจตานะครับรอบบ้านแล้ว อุ้ยรถหยาตัวนี้รถหยาผมดิพ่อ กับแม่นี่ โอ้ขั้นเหมือนไงเลย คุณตาไปสวนไปตันหยาไม่ผมนี่ เฮ้ยผมขอชิมก่อนเด้อ พวน ชิมหญ้าก่อนครับพวนนะ ได้ไปแล้วหนึ่งต้นเอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยนะเอา ดูท่าวิ่งครับดูท่าวิ่ง ตูด เนียนเนียนเลี้ยวทำท่าเลี้ยว พวนโอ้ยอาบน้ำมาดูเอาอีกแล้ว รับไม่ได้เลยครับเอาถู พอครับ ฮึบ ฮึบโอ้โห ฮึบโอ้โห ฮึบโอ้คักขนาดได้มา ฮึบโอ้หนุกมากครับ คุณนะ เอ้า เอ้าพวน โอ้ย คักคัก ตึกใจมันคักเอาแล้วเอาแล้วทำท่าอะไรนี่ทำท่าอะไรนี่แดนโชว์แล้วแดนโชว์แล้วเฮ็ดเฮ็ด ตึงตึงชึงตึงชึงชึงตึงชึงตึงชึงโอ้ยปะเต้นพ่อยังไงสาว เฮ้ย เอา เอาฮึบ เอา เอาฮึด แต่งแต่งแต่งตะแลงแต่งแต่งโอ้ยสายย่อครับสายย่อเราก็มานะครับเอา เฮ็ดยังไงสั่นมานี่ เอาแล้วเอาแล้วสปาโคตรดินแล้วเอา เอาคักเอา เอา โอ้ย สนุกครับพ่อ เอ้ย เอาถูตูดถูตูดถูตูด เอา โอ้โหลมเย็นมากวันนี้โอ้ลมแรงมากขอโทษขออภัยนะครับผมเสียงลมนะเอ้า ฮึบ ตัวขาวจั๊วะเลยวันนี้ขาวโบ๊ะด้วย เอาถูถูถู ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมหรือว่าคลิปต่อๆไปนะครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับ